สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้ยังคุยกับครูออนอยู่นะคะ เราจะมาต่อกันค่ะในเรื่องของการรับสมัครเด็กนักเรียนนะคะ เข้ามาเป็นนักเรียนใหม่โรงเรียนอนุบาลนครราชสีมา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ครูออนนะคะจะได้พูดคุยกับทุกท่านเมื่อคลิปที่แล้วเป็นการรับสมัคร ของชั้นอนุบาล ปีที่สองนะคะ ปีนี้จะเป็น อีกปีหนึ่งที่ ค่อนข้างที่จะต้อง ตื่นตัวกันหลายๆท่านนะคะ เพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยได้ส่งคำถามเข้ามาเยอะแยะมากมายเลย ก็เตรียมตัวกันไว้นะคะ อย่าให้พลาดนะ อย่างที่ครูออนได้เรียนไปนะคะว่าวันจับฉลากก็มาให้เขามาให้ทันนะ มาให้ทันกันแล้วกัน พลาดไปก็เสียดายก็มีหลายท่านนะนะคะ ก่อนที่จะไปถึงรายละเอียดนะคะของชั้นป หนึ่ง อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ กดกระดิ่งให้คุณครูออนด้วยจะได้เป็นกำลังใจให้กันนะคะ มีข่าวมีเรื่องราวใหม่ๆ มีกิจกรรมใหม่ๆ ก็จะได้นำเสนอแล้วก็จะได้ สื่อถึงท่านได้อย่างทันท่วงทีนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เอาเรามาต่อในชั้นป หนึ่ง นะคะ ป หนึ่ง เนี่ยพูดง่ายๆก็คือว่าเด็กจะต้องมีอายุย่างเข้าปีที่เจ็ดนะคะ หรือว่าจบการศึกษาชั้นก่อนประถมศึกษาค่ะ ที่มีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดนครราชสีมา และต้องอาศัยอยู่กับพ่อแม่ปู่ย่าตายายหรือผู้ปกครองนะที่เป็นเจ้าเจ้าบ้านที่เป็นเจ้าบ้านหรือเจ้าของบ้าน โดยให้เจ้าบ้านหรือเจ้าของบ้านรับรองการอาศัยจริงตามเอกสารทะเบียนบ้านนะคะ แล้วก็ต้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ หลักฐานการสมัครก็มีใบสมัครของโรงเรียน ทุกท่านก็ไปรับใบสมัครที่โรงเรียน นะคะ ตามวันและเวลาจะเห็นว่า ใบสมัครนั้นจะมีวันและเวลาที่ระบุไว้นะคะ ใบสมัครนะในใบสมัครจะมีระบุไว้เลยจำนวนหนึ่งฉบับ แล้วก็นำมานะคะ ใบสมัคร ลงกรอกรายละเอียดมาให้เรียบร้อย สำเนาสูติบัตรหรือใบเกิดนะคะฉบับตัวจริงทั้งของเด็กนะคะ พร้อมทั้ง คือสำเนาสูติบัตรเนี่ย ไม่ใช่สูติบัตรนะ สูติบัตรนะหรือใบเกิดเนี่ยฉบับตัวจริงของเด็กนะของเด็กนะที่มาสมัคร พร้อมรับรองสำเนามาอีกสองฉบับนะคะ แล้วยังมีสำเนาทะเบียนบ้านของเด็กด้วยของพ่อของแม่ของผู้ปกครองฉบับตัวจริง พร้อมกับสำเนามาสองฉบับ รับรองสำเนาให้เรียบร้อยนะคะ นอกจากนี้ยังมีสำเนาหลักฐานการเปลี่ยนแปลงชื่อสกุลของ พ่อของแม่นะของผู้ปกครองของตัวนักเรียนเองด้วยนะคะ ถ้ามีนำมาอย่างละสองฉบับ แล้วก็มีภาพถ่ายขนาดหนึ่งนิ้วนะคะ อีกหนึ่งใบ พร้อมกับหนังสือรับรองนะหนังสือรับรองการ จากโรงเรียนเดิมอ่ะการจบอ่ะนะคะ หรือใบจบอ่ะจากโรงเรียนเดิมจำนวนหนึ่งฉบับนำมาด้วยค่ะ หลักฐานอื่นๆนะคะ ถ้ามีนะคุณครูอ่อนก็จะนำเรียนอย่างนี้นะคะ ว่าอย่างเช่น การจดทะเบียนรับรองบุตรนะ รับรองบุตร รับบุตรไว้ในอุปการะ ใบมรณบัตร การเปลี่ยนคำนำหน้าชื่อ นาย นาง นางสาว เด็กชาย เด็กหญิง หรือยศนะ ยศตำแหน่งนะคะ สำหรับข้าราชการทหารตำรวจให้เป็นปัจจุบันนะ ทำให้เป็นปัจจุบัน และกรณีที่พ่อแม่เนี่ยใช้คำนำหน้าชื่อมาเป็นเด็กชายหรือเด็กหญิงอ่ะยุ่งเลยนะคะ เพราะถือว่าหลักฐานนี้ไม่ถูกต้องค่ะ สุดท้ายก็คือเงินค่าสมัคร ยี่สิบ บาทนำมาด้วยนะคะ ย้ำว่าเงินค่าสมัครโรงเรียนจะไม่คืนให้นะคะ ไม่ว่าในกรณีใดๆทั้งสิ้น <laughs> เดี๋ยวบางคนบอกโอ๊ยโรงเรียนโหดจังอ่ะไม่ใช่นะคะ ตรงนี้เป็นเงื่อนไขค่ะ ทีนี้ปหนึ่งเขาก็มีห้องเรียนให้ให้สองห้องเรียนเป็นห้องเรียนพิเศษนะคะ ก็คือห้องเรียนปกตินะ <laughs> ห้องเรียนปกตินี่ไม่ใช่พิเศษละ มีพิเศษอยู่ก็คืออีกห้องเรียนหนึ่งก็คือ English Program หรือ อี พี นะปหนึ่งนะนะคะปหนึ่งเนี่ยเขามี อี พี สองห้องเรียนนะคือห้องเรียนพิเศษสองห้องเรียนที่ครูออนบอกเมื่อสักครู่ แต่ปหนึ่งอีกอีกหนึ่งห้องเรียนก็คือห้องเรียนปกติอ่ะเรามาพูดห้องเรียนปกติกัน ห้องเรียนปกติของปหนึ่งรับหนึ่งห้อง สี่สิบ คนนะ วันกำหนดการรับสมัครวันที่ สิบแปด มีนาคม สิบแปด มีนาคมยังไม่ถึงนะคะ ณ เป็นวันนี้ วันนี้ที่ครูออนพูดเนี่ยตามปฏิทินครูออนมีปฏิทินอยู่ที่โต๊ะเลย วันนี้วันที่เก้านะคะ แต่กำหนดการรับสมัครเนี่ยวันที่ สิบแปด สิบแปด มีนาคม เขารับใบสมัครไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ เมษายนค่ะนะมีเวลาอยู่นะคะ มีเวลาอยู่นะ สิบแปด มีนาคมถึงวันที่ ยี่สิบ เมษายน รับใบสมัครที่โรงเรียนในวันและเวลาราชการ คือตั้งแต่เวลา แปดโมงครึ่งจนถึง สี่โมงครึ่งตอนเย็น ตอนบ่าย <laughs> สี่โมงครึ่งยังไม่เย็นเนาะ บ่ายค่ะ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที และวันที่ สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบ เมษายน นี่หลังสงกรานต์แล้วนะคะ เขาจะรับสมัครแล้วนะคะ ก็ให้คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองนำเด็กไปยื่นใบสมัครได้ที่โรงเรียน ไม่เว้นวันหยุดราชการค่ะ สิบหกถึงยี่สิบ เมษายนนะคะ ไปยื่นได้ ทำเด็กนำเด็กไปยื่นได้ในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน จะเป็นวันที่ประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์จับฉลากค่ะ วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน เป็นวันจับฉลากนะคะ พร้อมทั้งประกาศผลและรายงานตัวด้วย ทีนี้ครูจะเน้นย้ำในเรื่องของการจับฉลากไปให้ทันนะคะ เพราะว่าเขาเริ่มจับฉลากในเวลา เก้านาฬิกา ต้องไปก่อน ไปเตรียมตัวไปตรวจสอบรายชื่อนำใบเสร็จไปด้วยนู่นนี่นั่นนะ หลักฐานต่างๆ ให้ครบค่ะ วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน ยี่สิบสี่ เมษายนนะคะ เป็นวันจับฉลาก เก้านาฬิกา นะคะ พร้อมทั้งประกาศผลแล้วก็รายงานตัวด้วยค่ะ และในในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม เป็นวันมอบตัว ในเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาก็คือปล่อยให้ทั้งวัน นะคะ ตั้งแต่วันที่ เอ่อ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเลย จนถึงเย็นบ่ายแก่ๆนั่นแหละ สี่โมงเย็นนะคะ วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม นี่คือห้องเรียนปกตินะคะ ที่ เอ่อ รับ หนึ่ง ห้อง สี่สิบ คน ปหนึ่ง ค่ะ ปหนึ่ง ในโครงการพิเศษก็คือโครงการ English Program หรือ อี พี นะคะ หรือ อี พี รับจำนวน สอง ห้องเรียน ห้องเรียนละ สามสิบ คน สอง ห้องเรียนก็ หกสิบ คน กำหนดการรับสมัครช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้นี่ตามปฏิทินเนี่ยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ จนถึงวันที่ สิบ นะ คือพรุ่งนี้แหละ ณ วันนี้ที่ครูออนกำลัง อัดคลิปนะ กำลังพูดคุยกับทุกท่านอยู่ก็คือวันที่ เก้า พรุ่งนี้วันที่ สิบ มีนาคม อ่า วันสุดท้ายนะคะ ที่ อี พี เขาจะรับไปสมัครในวันและเวลาราชการ ค่ะ วันที่ หก ถึงวันที่ สิบ มีนาคมเช่นเดียวกัน นะ รับสมัครละ พรุ่งนี้เริ่มรับสมัครก็คือให้คุณพ่อคุณแม่ นะ หกถึงสิบ มีนาคม รับสมัครมาแล้วนะควรพูดผิดเมื่อกี้ขออภัย ตั้งแต่วันที่หกมันถึงหก เจ็ด แปด เก้า สิบเลยนะ วันนี้วันที่เก้า เอารับกันมาตั้งแต่วันที่หกแล้ว เดือนมีนาคม จนถึงวันที่สิบ คือวันพรุ่งนี้ นะ วันสุดท้ายแล้วนะคะ รับสมัครให้คุณพ่อคุณแม่ก็พาลูกๆไปก็ไปกันทุกวันก็เห็นอยู่นะคะ ในช่วงเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที วันที่สิบ อ่ะ ทุกอย่างวันที่สิบหมดเลยตอนนี้นะคะ วันที่สิบมีนาคม ก็คือพรุ่งนี้ นะ ประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์ประเมินความพร้อม พรุ่งนี้แล้วค่ะ จะประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์ประเมินความพร้อมที่โรงเรียน วันนี้ มี มีพี่นะคะ มีพี่สาว ถามเข้ามาว่า หลานมีชื่อเป็นผู้มีสิทธิ์ ในโครงการกิฟต์นะ กิฟต์ไหม นะคะ จี ไอ เอฟ ของโรงเรียนอนุบาลไม่มีกิฟต์นะคะ มีแต่โครงการพิเศษนี่แหละ English Program สงสัยจะเป็น English Program ก็เลยถามไปว่า น่าจะเป็น English Program นะใจเย็นๆ พรุ่งนี้ถึงจะประกาศนะคะใจเย็นๆครูออนพูดวันที่ เก้า พรุ่งนี้วันที่ สิบ นะคะเขาจะประกาศผลนะคะ ก็คงจะ ลุ้นกันอยู่นะคะ ว่าจะได้เข้า อี พี หรือเปล่านะคะป หนึ่ง พรุ่งนี้ก็เรามาลุ้นกัน เดี๋ยวเขาประกาศนะคะ วันที่ สิบเอ็ด มีนาคมจะเป็นวันประเมินความพร้อม ที่โรงเรียนนะคะ ก็คือในเวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไป วันที่ สิบสอง มีนาคมประกาศผลแล้วก็รายงานตัวผ่านผู้ผ่านการประเมินความพร้อม เด็กที่จะผ่านการประเมินความพร้อมลุ้นได้ในวันที่ สิบสอง มีนาคมจะประกาศผลนะคะ และวันที่ สิบเก้า มีนาคมเป็นวันมอบตัวในเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาค่ะ และนี่ก็คือ การรับนักเรียนรับเด็กใหม่เข้าเรียนเป็นนักเรียนชั้นป หนึ่ง นะคะ ในห้องเรียนปกติและโครงการพิเศษก็คือนั่นหมายถึงโครงการ English Program หรือ อี พี นะ ไม่ต้องเรียกกิฟต์นะคะ เรียก English เรียก อี พี ก็ได้ <laughs> เรียก อี พี ก็ได้นะคะ ค่ะ หยอกเล่นนะคะ ล้อเล่นนะ ไม่เคืองนะ ค่ะ ก็คลิปนี้ค่ะ เป็นเรื่องของป หนึ่ง นะ เป็นเรื่องของป หนึ่ง เดี๋ยวคลิปหน้าครูออนจะมาพูดถึงการรับในกรณีเงื่อนไขพิเศษ นะ รับนักเรียนในกรณีเงื่อนไขพิเศษ ทั้งของชั้นอนุบาลสอง และชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ เราจะไปพบกันในคลิปต่อไปนะคะ ในช่วงนี้จะ ได้ แจ้งเป็นข้อมูลติดๆกันทุกคลิปทุกคลิปเลยนะคะ ค่ะ แล้วถ้ามีความคิดเห็นอย่างไร ให้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะแล้วครูออนจะไปหาคำตอบมาฝากกัน มาบอกมาเล่ากันนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับครูออนด้วยเป็นกำลังใจให้กันนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย